ไหลต่อยาวๆไปไหลต่อยาวๆไปดิ
The fight.
เออ
Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
โอเคค่ะตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาที่ สี่พัน
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะเกมมาใหม่ล่าสุดกันเลยทีเดียวโอเคนะคะมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยนะคะสาดน้ำสงกรานต์นะคะไปเลยจ้ะ
Okay.
อ่ะวันนี้นะคะเรามากับทุนหกสิบบาทนะคะก็ไม่รู้ว่าทุนหกสิบบาทจะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะนะคะมาเดี๋ยวเราเล่น bet ห้าบาทนะคะจัดไป ตราตาจ่ายขอไม่อธิบายกันนะคะก็เหมือนเกมทั่วไปเนาะนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะมาหกสิบบาทนะท่านผู้ชมทุนหกสิบนะคะ bet ห้าบาทนะจัดไปโอเค เปิดแรกมานะยังไงฮะสวยดีเฮ้ย scatter มาหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไง สวยฮะไหลต่อไปดี อยากเห็น scatter เข้าสามตัวนะท่านผู้ชมจะมาหรือเปล่า สวยดีคูณสิบสี่ สามร้อยห้าสิบนี่ bet ห้าบาทอ่ะเนี่ย นี่แค่ bet ห้าบาทอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหห้าร้อยเก้าบาท เฮ้ยทุนหกสิบกำไรห้าร้อยกว่าบาทอ่ะเกินไปหรือเปล่า สวย อืมได้อยู่ยังไง ยังไง ฮึบ อือยังได้อยู่นะ เออ นี่หน่อยๆเอาไว้ก่อนสิบบาทท่านผู้ชมไม่น่าเกลียด สวยดิ สวยดีรออะไรอ่ะโอ้โหคูณสี่สี่สิบบาทจัดไปฮะ จัดไปดีเออโคตรเฮงโคตรปังนะคะท่านผู้ชม โอ้โหกับทุนหกสิบบาทอะไรมากมายนะคะสี่สิบสองบาทยั่วๆจ้ะ สวย สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยละกันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะเฮ้ยมาดีตัวแพงท่านผู้ชมโอ้ยสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท เกินไปหรือเปล่า คูณสิบหก หนึ่งร้อยบาทยั่วๆจ้ะ ฮึบอือหือ รางวัลก้อนโตนะคะหกร้อยสิบห้าบาทอ่ะเออ นะ โอ้โหเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกำลังแจกเลยท่านผู้ชมนะคะอย่าพลาดนะคะบอกเลยว่าใครพลาดนะคะเสียดายแน่นอนนะอือนะเขาน่าจะแจกภายในเดือนนี้นะท่านผู้ชมนะคะทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะจ๊ะจัดไปฮะคูณ แปดพันหก อ่ะ เฮ้ยนี่แค่ bet ห้าบาททุนหกสิบนะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า โอ้โห รางวัลก้อนโตนะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาทอ่ะแม่งโคตรสุดโอ้โห โคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตราย โอ้โห เกินไปหรือเปล่า สวยจัดปะ อือหือก็มาดินอนๆสวยท่านผู้ชมฮึบสวยดีจังหวะนี้โอ้โหคูณเก้าฮะสามสิบสามบาทยังไงอือหือ scatter ก็ยังไม่เห็นสักทีนะคะไม่รู้อยู่ไหน scatter ของเรา โอ้โห my god เอ้ย ทุนหกสิบบาท สองพันกว่าแล้วเกินไปเปล่า โอ้โหท่านผู้ชม เฮ้ยยังไหลต่ออีกอะคูณยี่สิบสาม ดูมันจะคูณไปถึงไหนท่านผู้ชม โอ้โหสุดแค่ยี่สิบสามนี่แหละโอเค สี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาท โอ้โหสุดๆเลยไปต่อไม่รอแล้วจ้า สำหรับใครนะที่อยากจะเล่นอยากจะบวกก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาศึกษากันได้นะปรึกษากันได้นะเล่นไม่เป็นก็ สามารถเล่นได้นะท่านผู้ชมเฮ้ย โห โอ้โหดูตัวแพงนะท่านผู้ชม ห้าร้อยแปดบาท สุดๆไปเลย อือหือ ได้อยู่ สวยดิคูณสอง สามบาท ยังไงสวยฮะจัดไปคูณห้า ยี่สิบสองบาทยั่วๆจ้ะสิบมาหรือเปล่าสวยโอ้โห ขอยังไงถ้าอย่างนั้นนะท่านผู้ชมดูเกมนี้นะ โอ้โหเพิ่งเข้ามาหยกหยกหย่อนหย่อนเลยนะท่านผู้ชม ไม่ควรพลาดนะคะบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะแจกแน่นอนฮึบสวยดีไหลต่อยาวๆไปเลยท่านผู้ชมคูณยี่สิบเอ็ดเข้าไปแล้วจังหวะนี้โบ๊ะ โอ้โหคูณยี่สิบห้าฮะ ยังไงไปต่อหรือเปล่าโอ้โหจบอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ดบาท สุดๆไปเลย กำไร สี่พัน กว่าเน้นๆนะน้อนๆ อืมโคตรเฮงโคตรปัง ฮึบ ยังไงยังไงโอ้โหตัวแพงขาดตัวเดียวแถวหน้าไอ้บ้าเอ้ย สวยดิ โอ้โหจัดไปฮะเลขเก้าคูณห้า สามบาทเอาไว้ก้อนเอาไว้ก้อนสวยเฮ้ยคูณแปด หกสิบบาทยั่วๆจ้ะ โอ้โหเคด้วย มาดิแปดบาท โอ้โห เกินต้านท่านผู้ชมคูณสิบสี่เฮ้ยสามร้อยห้าสิบไอ้บ้าชิบหายแล้ว ไหลต่อยาวๆไปไหลต่อยาวๆไปดิ
The fight.
โอ้โห
Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
โอ้โห ก็จบที่ สี่พัน กว่าบาทนะท่านผู้ชมนะทุนหกสิบบาทนะคะบอกแล้วว่าทุนน้อยเล่นได้แน่นอนนะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยท่านผู้ชมนะคะบอกแล้วว่าแจกแน่นอนโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า